คุณครูตัวยุ่งได้ลุงเป็นแฟน แนว โรแมนติกคอมเมดี้ต่างวัยหัวใจเดียวกันรักอบอุ่น บทนำ เสียงกริ่งโรงเรียนบ้านทุ่งรักดังขึ้นอย่างชื่นบาน เด็กนักเรียนต่างกรูออกจากห้องเรียนพร้อมเสียงหัวเราะและกระเป๋าสะพายกระแทกหลังกันวุ่นวาย แต่ในห้องครูเล็กๆมุมตึกเรียนไม้สีซีดจาง ครูมิน หรือ ครูมินตรา หญิงสาววัย ยี่สิบแปด ที่เพิ่งย้ายมาสอนได้ไม่ถึงเดือน กำลังง่วนอยู่กับการทำแผ่นสื่อการเรียนรู้ แต่แล้ว ปัง เสียงดังจากด้านนอกทำให้ครูมินสะดุ้ง โผล่ออกไปดูหน้าห้องก็พบกับรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจล้มคว่ำข้างรั้ว พร้อมกับล้อที่แบนแอเต โอ๊ย ล้อนี่อีกแล้วเหรอ เธอบ่นพึมพำก่อนจะหยิบโทรศัพท์ แล้วนึกขึ้นได้ว่าแถวนี้ไม่มีแมคโครไม่มีร้านสะดวกซ่อมมีแต่ ร้านลุงคิม ชื่อที่เด็กนักเรียนพูดถึงบ่อยๆ และไม่ใช่แค่เรื่องจักรยานหรือมอไซค์แต่รวมถึงเรื่อง ลุงหล่อขี่ช้าแต่หลงใจสาว อีกด้วย ตอนที่หนึ่ง ลุงซ่อมรถกับคุณครูขี้เวียง ครูมินเข็นรถมอไซค์ไปถึงร้านที่อยู่ข้างตลาดน้อยหน้าวัด เธอไม่คาดคิดว่าเจ้าของร้านซ่อมจักรยาน มอไซค์จะดูสะอาดสะอ้านใส่เสื้อยืดสีซีดสีซีดกับกางเกงผ้าขาสั้นแต่มีแววตาที่อบอุ่นอย่างน่าประหลาด ลมรั่วเหรอคุณครู เสียงห้าวทุ้มพูดขึ้น รู้ได้ไงว่าฉันเป็นครู แถวนี้ไม่มีใครหน้าใหม่เท่าคุณครูแล้วครับ เขายิ้มยิ้มที่ทำให้แก้มเธอแดงอย่างไม่รู้ตัว เออ ช่วยดูให้หน่อยก็แล้วกันค่ะ ระหว่างที่ลุงคิมกำลังซ่อมครูมินก็แอบมองเขาเป็นระยะแปลกดีคนอะไร เหนือออกแต่ดูเท่กว่าผู้ชายในคอนโดที่กรุงเทพเสียอีก ตอนที่สอง ลุงขี่ช้ากับใจครูที่เร็ว หลังจากวันนั้นครูมินเริ่มหาเรื่องแวะมาร้านบ่อยขึ้น บ้างก็แค่เอาขนมมาฝากบ้างก็บอกว่ามอไซค์เสียงแปลกๆ ทั้งที่ปกติก็ขี่ได้ดี ลุงคิมก็รู้ แต่ไม่พูด บางครั้งครูมินก็มานั่งรอในร้าน เฝ้ามองลุงคิมทำงานพร้อมเสียงเพลงลูกทุ่งเบาๆที่ลุงเปิดคลอตลอดวัน ลุงคิม หืม เคยมีแฟนเด็กไหม เขาหัวเราะเบาๆ ไม่เคยมีหรอกแต่มีครูมาป้วนเปี้ยนแบบนี้ก็ชักจะอยากลองแล้วล่ะ ตอนที่สาม ลุงหล่อสะเทือนใจครู ข่าวลือเริ่มแพร่ไปทั่วตลาดว่า ครูคนใหม่ควงลุงซ่อมรถ เด็กนักเรียนแอบแซวกันสนั่น ครูมินเริ่มอายลุงคิมกลับเฉย ไม่ต้องแคร์หรอกใจเรารู้แค่สองคนพอ จนวันหนึ่งครูมินถามตรงๆ ลุงไม่อายเหรอคบกับคนอายุน้อยกว่าตั้งเกือบยี่สิบปี ลุงคิมตอบพร้อมรอยยิ้มที่นิ่งลึก ลุงอายถ้าไม่ได้บอกครูว่า ลุงชอบครูตั้งแต่วันแรกที่ครูบ่นเรื่องล้อแบนแล้วต่างหาก ตอนที่สี่ ความรักที่ไม่ต้องการคำอนุญาต เรื่องราวรักต่างวัยค่อยๆเติบโตอย่างเงียบๆ ครูมินพาเขาไปกินหมูกระทะ ลุงคิมพาเธอไปไหว้พระที่วัดป่า ไม่มีใครต้องเปลี่ยนเพื่ออีกคนแต่กลับเข้าใจกันได้อย่างประหลาด ความเงียบของลุงคิมกลายเป็นสิ่งที่ครูมินพึ่งพาในวันที่เหนื่อยล้า ความป่วนของครูมินกลายเป็นสีสันในชีวิตเรียบง่ายของลุงคิม ตอนสุดท้าย ครูมิน คนของลุงคิม วันสอบปลายภาคผ่านพ้นครูมินตัดสินใจย้ายกลับกรุงเทพ เด็กๆเศร้า ลุงคิมไม่ว่าอะไร แต่เช้าวันหนึ่งรถกระบะสีขาวจอดหน้าร้านซ่อม ครูมินในเสื้อยืดกางเกงยีนเดินลงมา ลุงคิม อยากมาอยู่กรุงเทพไหม ลุงคิมหันไปมองร้านเล็กๆของตัวเองแล้วยิ้ม ไม่อยากแต่ถ้าครูอยู่ไปหมดเลยก็ได้ และวันนั้น ร้านซ่อมจักรยาน ลุงคิมใจดีแอนครูมินตัวยุ่ง ก็เปิดตัวที่กรุงเทพพร้อมเสียงหัวเราะและความรักที่ไม่มีวันเก่า จบบริบูรณ์